ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ เลขความฝันนะคะนนทิยาฝัน เกี่ยวกับรถนะคะแล้วก็ไปหาแม่น้อยนะคะ เดินทางไปหาแม่น้อยแม่น้อยก็บอกว่าอย่าลืมซื้อเลขทะเบียนรถนะคะนนทิยาก็ซื้อมานะคะซื้อลอตเตอรี่มาเป็นชุดใหญ่นะคะซื้อเลขมาเป็นชุดใหญ่แล้วก็ฝันดีฝันว่าได้นกหลายโตนะคะ จะให้ไปเบิ่งนำกันนะคะ ว่าสาเหตุที่ซื้อเลขทะเบียนรถเป็นหยังคือได้ซื้อแล้วคือฝันว่าได้นกจะเป็นเลขตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ แม่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่น้อยอุดรนะคะเด้อนนทิยามาหาแม่แม่แล้วบอกว่า
ค่ะ
เคยมีคนมาหาแม่แล้วเลขชอบออกทะเบียนรถมันบ่ค่ะ
ค่ะสอบออกทะเบียนรถ
บ่ค่ะ
ทะเบียนรถนี่มาหาแม่อีกแล้วงวดที่ก้อนนี่เขามาหานั่น
งวดต้
916 961วะ
นปีบ่ค่ะ
จ้า
ที่มันออก196มันบ่ค่ะ
จ้า
เพิ่นมาหา916 916 961เลขบัดออก196งวดต้นปีนะคะวันนี้แม่น้อยเพิ่นบอกว่า
ค่ะ จ้า อีซี่มาถึงบ้านแม่ได้ว่าสงสัยว่า
เพิ่นว่านนทิยามาถึงบ้านเพิ่นก็เลยสงสัยนะคะ
จ้า พอสงสัยแล้วว่ามันงามมันสิออกอีกกับว่าจากมีคนมาจอดหน้าบ้านนั่นสิมันเคยออก
เพื่อว่าเลขออก บ่ค่ะ
ค่ะ มันเคยออกนี่กับว่านึกว่าฝันว่านนทิยาสิมา
ค่ะแม่คิดว่าหนูเว้าเล่นกันบ่
แม่ก็เลยว่า เออนึกว่าเว้าเล่น
หนูเว้าเล่นบ่เป็นค่ะเว้าแล้วก็ไปค่ะต้องมีสัจจะนะคะ
เออ อาจังว่าค่ะ ก็เลยว่าอันสิมาแท้บ่เนาะไก่ป่านนี้แม่ได้ว่า คันมาจังสิมาเขามาหากันจังสิสงสัยเอารางวัลมาพร้อม
ค่ะ
จ้า
แม่ก็เลยว่าบ่ให้นนทิยาลืมเลขรถมันบ่ค่ะ
บ่ให้ลืมเลขรถค่ะหามันออกมาเขาก็ซื้อใบแจ็คเล็กแจ็คน้อย
เอาแม่ไปเบิ่งเลขรถหนูกันนะแม่คิดว่ามันสิเป็นตัวใดคันเป็นไปได้หรือสามตัวนะคะ
สามตัวเลยค่ะเลย
เพื่อเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งมันบ่แม่
จ้าเพื่อเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งแม่ก็บ่เคย
นะคะ นะคะ
นี่เพื่อเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งแต่ว่าลูกก็บ่เคยมาหาแม่จักเทื่อผู้ใดมาจอดหน้าบ้านแม่นี่มันสิออก
นะคะ นะคะ
จ้า
มันเคยออกมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มันบ่แม่
มันเคยออก จ้ามันมีเหตุการณ์จังสี่มาหลายอยู่
ก็บ่แน่เด้อพี่น้องเด้
กับอัน
อ
แบบว่าเลขปิงปองหรือเลขหุ่นจังสี่เขามาจอดจังสี่มันสิออกเลย ออกเลขปิงปองเลขหุ่นน่ะ
ค่ะค่ะ
มันเคยออกเล็กขั้นมากกับไปขั้นซื้อหุ้นกับไปจำไม่แน่
ก็บ่แน่เพราะว่ามันเป็นจังซี่แม่ค่ะหนูสิเว้าให้ฟัง
ครับ เออ
หมู่บ้านนี่รถหนูน่ะ
เออ
หนูเก็บของขึ้นรถหนูสิไปถ่ายคลิปมันหนูลืมเปิดประตูบ้านหนูถอยแม่
อืม อืมอืม
ถอยตามประตูจนว่าอันนั้นรุดประตูบ้านจนรุด
นั่นแหละ จ้ะ <laughs> นั่นแหละมันสิออก
เลขบ้าน มันก็ติดอยู่ประตูบ้านคือบ้านเลขที่นนทิยาเป็นบ้านเลขที่117หมู่3นะคะ
จ้ะ ค่ะ
รถมันก็ตำข้างนี่นะคะหลักฐานยังมีแล้วนี่
หลักฐาน
นี่เป็นถลอกนะคะ
นั่นน่ะนี่
เป็นถลอกนะคะตำประตูหน้าบ้านจนถลอก
นั่นน่ะนี่
พอดีแม่น้อยก็ว่าอย่าลืมทะเบียนรถเพื่อจะเป็นเลขท้ายเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะ อาจจะเป็นนะคะนนทิยากับบ่รู้แต่ว่าเลขออกตั้งแต่ตรงต้องวดนนทิยากับฝันอยู่ฝันว่าได้ขับเพิ่นฝันอยู่สองคืนต่อกัน
แม่เดินออกมาน่ะตำหัวใจแม่ตึงโลด
เห็นทะเบียนรถบ่คะ
เออ แม่เดินออกมาประตูน่ะแม่
บ่ค่ะ
แม่เห็นทะเบียนรถตำหัวใจตึงโลดแม่ เอ้าบ่แม่นเข้าแล้วบ่บาดนี่แม่วางสิ
แล้วก็เด้อ
เล็กๆน้อยๆเข้าไปหันได้เด้
ค่ะ
ออกมาตำตึงเลยเนาะ เอ้า
ค่ะ
นี่บ่ว่าจะได้ว่าน่ะ ได้แม่เบิ่ง โอ้ยว่ะ
เพราะว่ามันเคยมีคนมาหาแล้วก็ออกทะเบียนรถเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ก็ตัดเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะตัดหน้าตัดหลังนะคะ สามตัว หรืออาจจะตัด 1771 1441 นะคะ ในคลิปนี้นะคะ
7447
อ๋อ 7447 มันค่ะ หมุน หมุน
หมุนหกประตู
หมุนหกประตู มันจะเป็นเลขหกหางนะคะ
มันจะเป็นเลข
7117 1441 หรือ 7447 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล รถมันก็หลีกกันยากนะคะ ทางมันแคบจักหน่อย เดี๋ยวนนทิยาจะขึ้นเขียนใส่กระดาษให้นะคะ
ฮอดบ้านเพิ่นแล้วล่ะ เนี่ยล่ะ บ้านแม่น้อยก็จังซี่ล่ะ แล้วแต่
นะคะ บ้านแม่น้อยก็เป็นจังซี่นะคะ
คิดเห็นเนาะ
นะคะ เพราะว่าแม่น่ะ เรามักจะบอกเลขคน เพราะว่าโตแม่ซื้อบ่ได้แม่นบ่คะ
ค่ะ ซื้อบ่ได้ค่ะ
ถ้าซื้อแล้วจะเคลื่อน
ถ้าซื้อได้ แม่นบ่คะ เห็นบ่เขียนรางวัลที่ 1 แม่ก็ให้ลูกเบิ่ง อันนี้มันเขียน อันนี้มันถือว่าเบิด
เลขเพิ่นก็ให้เบิ่งรางวัลที่ 1 เพิ่นก็เคยถืก แต่ว่าเลขสลับตำแหน่งกันอยู่นะคะ
จ้ะ
นะคะ เพิ่นก็เลยบ่อยากซื้อ ซื้อแล้วมันจะเคลื่อน ก็เด้อ เพราะว่าโดนบ่ได้ ฝนก็ตก แล้วก็มันอยู่ทางรถหลีกกันยากนะคะ ขอบคุณแม่หลายๆ นะคะเด้อ ที่ให้แนวทางลูกนะคะ
ค่ะ มันว่าเข้าไปในบ้านน่ะ มันได้ดี
บ่ได้ซื้อสองเทื่อก็บ่ได้
เจ้าขับรถตำประตูบ้าน ยามใดออกยามนั้น
ออกยามนั้น
มันบ่ได้ออกเลขรถบ่แม่จอย
บ่ ออกเลขบ้านเลย บ้านเลขที่
ออกเลขบ้าน ที่งวดที่ออก 05 นั่นบ่
เออ มันออกสองเทื่อก็ได้ เทื่อที่แรกหันได้อยู่ เทื่อที่สองหันบ่คิดว่ามันสิออกอีกเนาะ ก็เลยบ่ซื้อ
บ่ค่ะ งวดนี้บ่ทันตำแม่นบ่
บ่ บ่ได้ตำ
โอ้ เว้าให้ฟังว่าคันขับรถตำนี่มันสิออกเลขบ้าน
เออ
แต่ว่านนทิยาตำเต็มๆ จนว่าประตูหลุดเลยอะ ประตูบ่แม่นประตูรถนี่ ประตูเฮือนหลุดเลย ประตูหน้าบ้านหลุดเลย เลขบ้านก็อยู่หั่นแหมค่ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เห็นเลขบ้านเด้อค่ะเด้อ ว่านนทิยาถอยรถตำเลขบ้าน กับแม่จ้อยขับรถตำเลขบ้านยามใดออกยามนั้น แต่ว่าบ้านนนทิยาสิออกคือเพิ่นบ่ ได้สิพาไปเบิ่งบ้านเลขที่เด้อค่ะเด้อ นะคะ สรุปว่านนทิยาถอยมาส้นนะคะ ถอยส้นนี่ค่ะ สีถลอกนะคะ สีถลอกก็บ่หลายดอกค่ะ เป็นนิดๆ น้อยๆ แต่ว่าประตูหน้าบ้านหลุดนะคะ นะคะ ทะเบียนรถก็คือตัวนี้นะคะ ทะเบียนรถนนทิยาก็คือตัวนี้นะคะ เป็น กไก่ ฉ ชิง 714 กาฬสินธุ์นะคะ นี่คือหมายเลขทะเบียนรถ อันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถกับบ้านเลขที่บ้านคล้ายๆกันนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียง นนทิยาถ่ายทำให้เป็นแนวทางนะคะ บ่แม่นว่าเลขออกแล้วจั่งมาเว้า ก็ย้านพ่อแม่พี่น้องเอฟซีว่านะคะ อันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ตรงนี้คือบ้านเลขที่เด้อค่ะเด้อ บ้านเลขที่ 117 หมู่ 3 นะคะ บ้านเลขที่ 117 หมู่ 3 นะคะ บ้านเลขที่นะคะ แล้วนนทิยาก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่เป็นเลขทะเบียนรถ นนทิยาไปอุดรเห็นแม่น้อยเพิ่นเว้านะคะ นนทิยาก็ไปซื้อลอตเตอรี่มานะคะ มาจากอุดร พอซื้อมาแล้วก็ฝันนะคะ ฝันไปซื้อลอตเตอรี่มา นนทิยาก็ฝันนะคะ ฝันว่าได้นกนะคะ ได้นกหลายโตนะคะ นกกะไปอยู่ในฮูนะคะ เป็นคล้ายๆนก คล้ายๆนกเป็ดนะคะ คล้ายๆนกเป็ดไปอยู่ในฮู มีแต่โตใหญ่ๆนะคะ จกขึ้นมาได้โตหนึ่ง แล้วก็จกขึ้นมาอีก สรุปแล้วว่าได้หลายโตนะคะ สี่โตห้าโตนะคะ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆบ้านนำกันนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะดีหรือบ่ดี จะใช่หรือบ่ใช่นะคะ แต่นนทิยาจะพาไปเบิ่งลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อ ว่าลอตเตอรี่นนทิยาซื้อไว้เป็นโตใดนะคะ นะคะ สาเหตุที่ถ่ายทำให้เบิ่งนี่เพราะว่าแม่จ้อยนะคะ แม่จ้อยเพิ่นเคยบอกนนทิยาว่า เพิ่นถอยตำประตูบ้านยามใดเลขบ่ออกเลขรถนะคะ ออกแต่เลขบ้านออกประจำนะคะ เลขบ้านเพิ่นเป็น 105 ก็บ่รู้ว่านนทิยาจะเป็นฤทธิเดียวกันกับเพิ่นบ่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลอตเตอรี่นำกันนะคะ นะคะ สรุปนะคะ สรุปนะคะ นนทิยาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็มี 088 941 นะคะ 877 841 นะคะ แล้วก็เป็นชุดใหญ่ห้าใบคือ 125714 นะคะ 125714 ซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าได้นกนะคะ ได้นกห้าหกโตหรือเจ็ดโตจำบ่ได้นะคะ แต่ว่าได้หลายโตกำเต็มมือเลยนะคะ นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ฝันว่าได้นก เลขลอตเตอรี่ที่ซื้อก็เป็นทะเบียนรถนะคะ นะคะ มีส่ำนี้นะคะ เลขนี่นนทิยาตัดมาในคลิปนี้ก็มีเลข 714 เลขบ้านก็คือ 117 นะคะ 117 หมู่ 3 นะคะ ตัดลงมาก็จะเป็นเลขรถจะเป็น 147 14 17 กับ 74 นะคะ 74 ตัดออกมาจากเลขรถนะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีส่ำนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ นนทิยาก็จะจบคลิปเลขรถนนทิยานะคะ ฝันสองคืนซ้อนนะคะ เราซื้อลอตเตอรี่มาก็ฝันดีนะคะ ฝันว่าได้นกนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ